สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อ เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้กันมาพบกันกับบรรยากาศสีเช้าๆกับบ่เช้าปานใดเนาะ สะปูก็ดำนาได้ครึ่งหนึ่งเนาะพี่น้องครึ่งไร่นั่นแหละเนาะ อันนากับนาบ่มีน้ำเนาะนามันแห้งเนาะแม่สะปูก็ให้สะปูขึ้นมาเอาไม้ลักลุงเพื่อไปซักลุงดำนาเนาะพี่น้อง ดำนาพงดำนาแห้งเนาะนาสะปูนี่แต่ละปีก็มีแต่ดำนาพงเนาะพี่น้องเอ้ยนานี่นะนี่ มันบ่ได้มีน้ำเนาะมีแต่พอได้ล้างมือซื่อๆเนาะฝนตกก็บ่มีน้ำเนาะพี่น้อง เป็นนาโคกเนาะส่วนหลายจะบ่มีน้ำค้างเนาะตกแห้งส่ำใดก็ ส่ำนั้นเนาะฝนเซาตกก็ น้ำในไหนาก็บกลงเนาะพี่น้องเอ้ย บัดนี้ก็สิลงไป ดำนาพงซักหลุงเนาะพี่น้อง ไปไปดำนาน้ำสปูเด้อตอนนี้พ่อกำลังขาดนาเนาะ แม่กำลังดำได้อยู่ไถนาอันนี้ดำแต่เมื่อวานนี่เนาะพี่น้อง ดำได้ทีละเล็กละน้อยเนาะ เพิ่นคาดนาก็คาดละเอียดเนาะคาดถมหญ้า นาเป็นนาดินทรายเนาะ ดินทรายดินโคก คะน้าก็สิบ่งามเนาะป้านทุกปีก็เจือนเบิดเนาะ ฮอดยามแล้งมา บ่มีหญ้าปกคลุมมันเจือนลงเนาะดินก็ได้ มาฮอดนี่บ่มีน้ำจ้อยเนาะแห้ง หว่านกล้าก็หว่านกล้าพงดำก็ดำนาพงเนาะทุกๆปีนาทุ่งนี้จะดำนาพงตลอดเนาะ ส่วนหลายจะบ่ได้ดำน้ำดอกเป็นนาโนนส่วนหลายน้ำจะบ่ค้างเนาะฝนตกมาก็ ตกซื่อๆเนาะ ฝนหยุดตกก็น้ำ บกลงในไหนาเนาะ แม่สะปูก็ให้สะปูขึ้นไปเอาไม้ลักลุงเนาะ มาซักนาเนาะพี่น้องซักที่ดินแล้วก็ปอดกาลงเนาะ คันบ่ซักนี่ดำ ดำใส่นี่มันก็ ดำบ่ได้ดอกเนาะ พอดีฝนตกมา มัน โงยเนาะต้นกล้าต้นข้าวมันโงยลง ดำแบบซี้เนาะ เสี่ยงเนาะพี่น้องเอ้ยเสี่ยงจั่งใดเนาะ แบบว่าคันฝนบ่ตกมันแห้งอีหลีอีหลอนี่ อันปลวกแมงจีซอนมากินกินรากมันก็ตายเนาะ บางทีเราดำแล้วฝนบ่ตกหลายมื้อก็ตายคือกันเนาะ แต่แต่ต้องแบบให้กล้ามันแก่ซะก่อนจั่งเอามาดำพงได้เนาะคันกล้าบ่แก่มาเอามาดำพงนี่ก็ตายเนาะ เหี่ยวเซาซื่อๆเนาะพี่น้อง นาอันนี้ใส่ยาไม้ลักลุงบ่พอ
เออ เมื่อกี้ว่าสิหามายุงพุ่นน่ะเฮ็ด
โป้สิไปสรรหาไม้ยุงเฮ็ดไม้ลักลุงมึงเนี่ยเอาอันสปูหลอนเสียมออกเอามาเฮ็ดไม้ลักลุง
มีไม้แดง
ซักจังสีเนาะแล้วก็กล้าบอนลง เบิ่งสิซักลายๆก่อน เพิ่นว่าเพิ่นเจ็บแขนให้สปูซักซะก่อน
ปวด
คำบ่เพี้ยนนี่ซักบ่ได้เด้อไม้ลักลุงนี่เนาะ แม่สปูซักยังมาลงโคงเคง บ่ปูน ดำนานี่บ่ ซักแล้วก็ดำเนาะดำก็ปิ่นหน้าออก ปิ่นก้นเข้าในพุ่นเลยเนาะ ปอดลงเลยกันปิดหัวมือเนาะ เขาบ่เฮ็ดจังซี่ก็สินานแล้วเนาะมัวแต่ท่าแต่พลโอ้ยเพื่อสิได้ดำก็สิบ่แม่นง่าย กล้าลกไว้พอดีติ่งตั้งเบิดเนาะ ให้นาก็ยังบักหลายๆเนาะผู้แถวทั้งเที่ยงผู้ก็ยังเบิดเนาะ อันนี้ถือว่าคึมเนาะเขาไปแดดๆนี่ป๊าดโต สิได้อัน เอากระถางมาตั้งทางกลางแล้วก็ เอาก้า จุ่มในกระถางแล้วก็มาดำเนาะ บ้านข้าโนค่ะบ่ ว่าตายคืนมีแต่หยา แล้วเซยเนาะ คิดว่าสิพบไปกินข้าวก่อน ในที่สุดก็แล้วเนาะ คิดว่าสิบ่แล้วเนาะ ยังบ่ทันกินข้าวเช้าว่าสิขึ้นไปกินข้าวเช้าซะก่อนว่าจะสิลงมาดำก็แล้วเซยเนาะพี่น้อง ความอดทน เจ้าอดเจ้าเยือนหักสิได้ตอนค่ำว่าซั่นอดแล้ว อดทนหักสิดำนาผงแล้ว <laughs> เอาละอันคลิปสปูก็สิขอจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อฝากพ่อแม่พี่น้องไปกดไลค์กดแชร์และก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สปูได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อสบายดี